มา มาบัดนี้ โอ้ โอ้ งามๆ นะครับพี่น้อง โอ้ จุบัดนี้ <laughs> มา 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 หั่นกันเลย โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทย ชาวลาว และชาวต่างประเทศ สุขุสุคน มาพี่น้องครับ อื้อ ซอยจุ๊คือเก่าครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดวิธีการปรุงแจ่วให้เบิ่งคือเก่านะครับผม อื้อ คักๆ เลยครับ เนื้อมื้อนี้มา เสือกรอบครับมื้อนี้ กรอบๆ เลย ปรุงแจ่วกันครับ มา ก่อนอื่นก็เสิร์ฟนี่กันครับ อันนี้ผ่านความร้อนมาเรียบร้อยครับ โอ้ ของแท้ครับ ได้มีลายไปเลยครับ ของแท้ อ๋อ เดี๋ยวสิซอยไส้กินนำครับมื้อนี้ อันนี้สุกแล้วครับ ไส้ โอ้ ของแท้เลยครับ นะครับ เฮาล้างด้วยกับน้ำปลานะครับ พี่น้อง เสียดายความแซ่บนะครับ เอาเสิร์ฟน้ำปลานะครับ ล้างหม้อนะครับ น้ำปลาลงไปนำ อู้ โอ้ คักๆ เลยครับพี่น้อง ที่ขาดบ่ได้บีครับ บีแท้นะครับอันนี้ โอ้ มาเลยครับ โอ้ โอ้ ครับ อ๋อ โหดลงไปเลยพี่น้อง ขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบนะครับ ข้าวกำลังสิได้เกี่ยวแล้วครับผม อีกอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะได้เกี่ยวกับข้าว กำลังออกฮวงงามครับ โอ้ เต็มแล้วครับนี่ อืม บาดนี้ โอ้ หาแจ่วกันครับพี่น้อง <laughs> โอ้ เห็นแล้วครับ โอ้ แจ่วโคเผ็ดๆ เลยครับมื้อนี้ มา ผู้ใดมักเผ็ดก็เสิร์ฟหลายๆ เลยครับ ผมมักเผ็ดผมก็เสิร์ฟหลายๆ ครับ แจ่วเผ็ดๆ เลยครับ ข้าวโค ถ้าเสิร์ฟหลายมันสิเหนียวนะครับ บ่ต้องเสิร์ฟหลายข้าวโค พอแล้วครับ ส่ำนี้ มื้อนี้เฮาเสิร์ฟเบือมะกรูดนะครับ หั่นเบือมะกรูดเสิร์ฟนะครับ ดับความคาวนะครับ เบือมะกรูด อันนี้เป็นเนื้องัวกี้นะครับพี่น้อง เนื้องัวกี้มันสิกินหญ้านะครับ มันสิหอม เพก็หอม บีก็หอมครับ ถ้าเป็นงัวขุนกับงัวเนื้อคาวนะครับผม มิแนะนำให้ซื้อครับ ถ้าเอามาซอยจุ๊ต้องเป็นงัวกี้ครับพี่น้อง บาดนี้ ขาดบ่ได้ นี่ครับ ขาดบ่ได้ครับ เสิร์ฟหลายแซ่บหลาย ไปเลยครับ สองช้อน มา มา ก่อนอื่น ขออนุญาตแก้คาวครับพี่น้อง จวดจักคำก่อนมาบัดนี้ โอ้ย สุดยอดครับ โอ้ย แจ่วขมๆ โอ้ เอาพริกใส่อีกพี่น้องครับ มักเผ็ดครับ เอาหมดเลยครับ พริก ถ้ามีเผ็ดนี่แซ่บนะครับ โอ้ย ซอยหอมลงครับมื้อนี้ ซอยหัวหอมลงนะครับมื้อนี้ ถ้าบ่มีเบอร์ผัก เฮาก็ซอยหัวหอมลงนะครับ ดับ หอมลงไปเลยครับ ผักกับกับผักกะเดา ปลาตูมซาอุนะครับ ผักกะเดามื้อนี้ มียอดข่าครับ ใบข่าอ่อนนะครับ ผักกับมื้อนี้ มา มาพี่น้อง กินนำเดียว อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับ อู้ มา ขออนุญาตวางนี้ก่อน วางไว้นี่ก่อนครับ อู้ คักๆ เลยมื้อนี้ สุดๆ เลยมื้อนี้ มาพี่น้อง เอาตับก่อนเลยคำแรก เอาลูกเต๋าเลยครับ ตับ หวานจ๊วยๆ เลยครับ ตับ อันนี้เสือกรอบครับพี่น้อง บางคนยำยากก็หั่นบางๆ นะครับ เสือกรอบครับ หั่นบางๆ ก็ได้ เสือกรอบ ขออนุญาตนะครับ แจ่วไว้นี่นะครับ อ๋อ เสือกรอบเอาบางๆ ครับ มื้อนี้เอาบางๆ ครับ มื้อนี้ คักๆ เลย อืม แจ่วเหนียวอึ้งตึงเลยครับ นะ ตับเสือกรอบไปแล้วครับ สดเลยครับ ครับ อืม มะตูมซาอุ คะน้าครับบัดนี้ โอ้ คะน้านี่ยำกึดๆ ดีนะครับ คะน้า นะครับ ซอยไปนำ กินไปนำ โอ้ มา ข้าวเหนียวครับ โอ้ มื้อนี้ฮ้อนบ่เลยครับ พอดีข้าวเหนียว อืม คักๆ เลย คุยตับด้วยครับ เอาบางๆ ครับ ใบเขาต้องบางๆ มา มาพี่น้อง กินนำเดียวครับ อู้ อืม กระเทียมครับ มีเผ็ดกับพริกสดเข้าไปอีกครับพี่น้อง เสือน้อยเกือกตม มามาบัดนี้ โอ้ งามเลยครับพี่น้อง โอ้ จุบัดนี้ มา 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 หั่นเข้าไป โอ้ โห นะครับ เนื้องามเลย อันนี้เนื้องัวขี้นะครับผมพี่น้อง ถ้างัวขุนมีแนะนำให้กินนะครับ มันสิคาวนะครับ งัวขุน ต้องเป็นเนื้องัวขี้ ซอยจุต้องตอนใหญ่ๆนะครับพี่น้อง ถ้าตอนน้อยบ่แม่นซอยจุนะครับ อ่ะ คุยเข้าไปบัดนี้ มาคำนี้ ตับ เสือลงไปครับ คะน้า จุใจเลยครับคำนี้มา มุดตมลงไปพี่น้อง โอ้ คุณนะ คักเลยครับ ขอโทษขออภัยผู้บ่กินนะครับ ข้าวเหนียวจ้ำมาเลย พริกหน่วยครับ อันนี้ใบข่าอ่อนนะครับพี่น้อง มา ตอนนี้เพิ่นเอาลงอีก เป็นข่าอ่อนนะครับ ตับ เสือลงไปครับ ห่อคะน้าครับ เอาแบบนี้เลยพี่น้อง อู้ บ้านเฮาก็ลมกำลังเย็นสบายครับพี่น้อง เมี่ยงคำนะครับ อันนี้บีปลาค้อครับพี่น้อง ห่อตับ บีปลาค้อหรือว่าเบอเพบ้างบ้านเฮา เสื้อโคหนูก็แซ่บ ผักกะเดาครับเนี่ย นะพี่น้อง จุ่มลงไปเลยครับ คำใหญ่ๆ ข้าวเหนียว อันนี้ผ้าขี้ริ้วครับ โอ้ ซิเลยครับ ห่อเสือครับ ห่อเสือกรอบ นะ จุ่มลงไปเลยครับ อืม สุดยอดพี่น้อง ลงไปเลยพี่น้อง อิ่มครับพี่น้องมัน ขออนุญาตกินน้ำครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สุดท้ายนี้ก็ให้พี่น้องมี สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุวรรณะสุขะพละร่ำรวยเงินทองครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ